คุณยายเดินมาบอกว่าอะไรพี่นะ กักจือ กักจือ
เอาคลิปนั้นเหรอ
กักจือ กักจือ กักจือ
มาเรียบดูเนาะ
ใช่ บอกว่ากักจือ
เอาตรงนี้เอา
กักจือคือว่า คักคือคักแล้ว คัก คักแฮง สุดยอดแล้ว อุ่นใจแล้วนะ อุ่นใจ สะอำเจอ สะอำเจอ
เราจะมาสอบถามคุณยาย
ครับ
ตั้งแต่ตอนแรกที่เรามาเนี่ย คุณยายคิดไหมว่ามันจะทำให้ได้ดีขนาดนี้
ไม่คิดเลยเนาะ
คิดว่าเราจะมาแอ้มให้นิดๆหน่อยๆ
ครับผม
แค่นั้น ที่ไหนได้
คุณยายสุดตกใจ
เลย
เฮ็ดอย่างดีเนาะ
ครับผม โอ้ อย่างดีครับ คุณยายเปิดปากคำว่าอย่างดีเลย กักจือ กักจือ
โอ้ ยายสุดตกใจเลย
ปอนกินข้าวปอน
แล้วทำไมไม่กินข้าว
โอ้
สัมภาษณ์ยายก่อนเถอะ ว่ายายดีใจไหม ความรู้สึก
นี่
แล้วว่ากักจือ
อันนี้ก็เป็นคุณยายของเด็กๆ
ครับผม ใช่
ที่ทำกับข้าวให้เรากินทุกวัน
ที่เด็กอยู่อาศัยอยู่ด้วยเนาะ
นะ
ที่ดูแลหลาน
นี่ ว่าจะสอบถามเรื่องนี้อีกสักหน่อย
ขอบคุณ
เรื่องอะไร
เห็น
แกคุยไม่ค่อยเก่งนะอีพีนะ
เห็นคุณยายพูดว่า
เรื่อง
อะไร วันจันทร์จะต้องพาคุณตาไปหาหมอเหรอ
อ๋อ เหรอ อ๋อ
หมอสกลเด้อ
ไปสกลบ่
เออ
ไปสกล บ้านสกลนี่หมอไปส่ง
อ๋อ
โอ้ หมอส่งตัวไป
แต่ไม่มีรถ
บ่มีรถ
แต่ว่าบ่มีรถ มันต้องไปนอนใช่ไหม
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ยายยังไม่รู้
เออ
เอาวันนี้ก็วันเสาร์แล้วเนาะ
เสาร์อาทิตย์จันทร์
ก็จะมาขอความช่วยเหลือจากเรานี่แหละ ตาเพิ่นบอกเพิ่นจะมาอยู่
โอ้
เพิ่นก็เห็นเราทำงานไม่ว่าง
ตาไม่มาก็ได้ ยายมาแล้ว
ยายก็
สรุปก็คืออยากจะมา
อาศัย
ขอความอนุเคราะห์จากทีมงานเรา พาไปโรงพยาบาลสกล เพราะว่าเกิดเหมารถนี่น่าจะหลักพันน่าจะไม่อยู่เนาะ
700 ไป 100 700 ไป 100 700 ไป 100 700 ก็ยาก ทุกวันนี้เขาไม่อยากไป มันน้ำมันแพงไง
ส่องดูอะไรไหมล่ะเนี่ยกล้อง
เออ ก็เขาก็เป็น
นี่ผมชอบแอบดูยาย
700 800 ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดยากเลยทำ
ใช่
เนี่ย จริง 700-800 นี่ไม่ค่อยมีใครอยากไปแล้ว
ใช่ ไม่ไปทุกวันมันไม่คุ้มไง มันเป็นพัน เออ พันไปอยู่
พันกว่า เป็นพันอ่ะ
ไงถ้าเรายังไงก็ฝากเนาะ
แล้วสรุปวันจันทร์นี่จะไปกี่โมงอ่ะ
แต่เช้าอ่ะ
จริงๆ ไปแต่
นายไปเช้าไปคิวอ่ะ
ไปแต่เช้าได้ตรวจก็เที่ยงบ่าย
เออ
แล้ววันจันทร์ยังไงเนี่ย
ก็ไปครึ่งนึง ประมาณนี้ครึ่งนึง
ส่งผู้หญิงไป
เออ คือผู้หญิงไม่ได้ทำอะไรก็ไปเถอะ นี่ นี่ งองี้ เออ นี่ นี่
อะไร งอๆ แงะๆ
นี่ ไป
ผู้หญิงไป แล้วก็ผู้ชายอยู่ทำงาน
ใช่ นายไปกับผู้หญิงไง
เอาอย่างนี้ วันจันทร์เนี่ย พวกเจ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเอาซาเล้งมา
ได้
ขับซาเล้งมาเพราะว่าไม่ได้มีของอะไรขนเนาะ
เออ ได้อยู่ ใช่
พวกเจ้าขับซาเล้งมาทำงาน พวกข้อยนี่จะมาแต่เช้าพา
ใช่
คุณตาไปโรงพยาบาล
เออ เอามา เออ จะได้แยกงานกันทำเนาะ ใช่ไหม
เพราะว่ากับข้าวกับน้ำก็มีน้องพลอย น้องแพท
ไม่ยากหรอก
พลอยไปด้วย
โอ้ ห่วงกับข้าวเนาะ
พลอยไปด้วย เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องเอกสาร
เอาอย่างนี้
วัน
วันจันทร์เนี่ย ไปกินที่ร้านก็ได้
ยายอ้อไม่ได้ไป ยายอ้อไม่ได้ไป ยายอ้ออยู่บ้าน
เดี๋ยวเอาทำกับข้าวให้เราเหมือนเดิม
อยู่บ้าน
อ๋อ คุณยายอยู่บ้าน
ตาน่ะจะไปกับพลอย แล้วก็ไปกับลูกสาว เผื่อเขาให้นอน ลูกสาว
คือคุณยายก็มาขอความอนุเคราะห์จากพวกเรา ขอความช่วยเหลือจากพวกเรานะครับผม
เบิ่งหมาแน่เด้อ
เอากินเลย มา คุณยาย ยัง
ก็เดี๋ยววันจันทร์ เดี๋ยวจะพาไปแล้วกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเป็นอาสาไป ไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่ต้อง
โอเค
ค่าใช้จ่ายอะไร เดี๋ยวพาไป
เอาใน
แล้ว
ก็คุณยายไม่มีรถไปนะ รถไปไม่มีครับผม ไปก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงนะครับ
แล้วก็อาจจะไปเซอร์ไพรส์น้องเอิร์ธเลย
เซอร์ไพรส์อะไรเหรอ
ซื้อโทรศัพท์ให้
เออ
พอดีว่าน้องเอิร์ธเนี่ย น้องเอิร์ธเนี่ยไม่มีโทรศัพท์
เออ นี่แหละ ทำงาน ถ้าทำงานขยันก็ได้ก็เลย เชื่อลุงนี่
ให้ใช้เนี่ยเป็นแบตบวม
เออ ช่วยแม่ ช่วยพ่อ เออ เวลาพ่อแม่พูดอะไรก็อย่าเถียง ก็ฟังพ่อแม่ ดีแล้วแหละ
เครื่องใหม่ จะได้ทำงาน
นั่นแหละ เห็นไหม
โทรศัพท์อันที่ใช้นี่มันก็แบตบวม
แล้วผมขนคิงลุกเนี่ย เห็นว่าซื้อโทรศัพท์ให้เอิร์ธ ขนคิงลุกเลย <laughs> ดีใจด้วยไง
หวังว่าวันจันทร์นี้จะได้รู้ว่าช่อง เปิดช่องชื่ออะไร
เออ เขาจะเปิดช่องอยู่ร้านก่อสร้างเหรอ
เหรอ
ร้านไฟฟ้า
ไหน ขอบคุณครับในช่องแม่ก่อนเร็ว ขอบคุณครับ
เออ ขอบ เออ นั่นแหละ
นี่นะ FC เดี๋ยววัน
เออ นี่แหละ พ่อแม่ก็รักลูกกันเนาะ
เอาแม่ก็รักลูกแล้วเนาะ ไม่รักจะเอามาบอกก็ทิ้งไว้กรุงเทพฯ
แล้วรัก
จะเอามาทำไม
รักกับไอ้หลง อาหลงเปล่า
เออ รักหมดแหละ อาหลงก็รัก เอิร์ธก็รัก
เอิร์ธมีน้อง น้องเป็นอาหลงเหรอ
โอ้
แม่ออกทางไหนเอิร์ธอะ ไอ้หลงอะ
หลงอะ น่าสงสาร
เออ เออ ก็รักได้ รัก
เขาทิ้ง
รักหมดเนาะ รักลูกรักหมาก็รัก คนแบบอะไรก็รักเหมือนกันนะครับผม นะครับ โอ้
ไม่รักก็ทิ้งไว้กรุงเทพฯเลย
เนี่ย ถ้าไอ้หลงไม่รักก็ทิ้งไว้กกอกเนาะ นะครับผม โอเคครับ <laughs> โอเคครับ ก็คุณยายมาขอความช่วยเหลือจากพวกเราก็โอเคครับ แอดไนจัดให้นะครับผม รอครับ สวัสดีครับ